ธนบัตรละ 20 บาทแบบพอลิเมอร์เก่าๆแบบนี้ มีรอยพับรอยงอเห็นชัดเจนแบบนี้ทำไมถึงขายได้ เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม นี่คือธนบัตรฉบับละ 20 บาทนะครับ ที่หลายท่านเรียกว่าแบงค์20 แบบพอลิเมอร์นั่นเอง แบงค์นี้นะครับออกแลกจ่ายหมุนเวียนนะครับเพื่อให้ประชาชนในประเทศนะครับได้นะครับใช้จ่ายในระบบสาเหตุนะครับที่เราต้องนะครับ สร้างแบงค์หรือว่าผลิตแบงค์พอลิเมอร์นี้ขึ้นมา เนื่องจากแบงค์20นะครับแบบเดิมซึ่งนะครับรูปแบบเขาเป็นกระดาษ เนื่องจากว่ากระดาษนะครับไม่ทนทานนะครับในการใช้งาน เพราะว่านะครับกระดาษเมื่อโดนน้ำใช่ไหมครับโดนน้ำก็จะทำให้เปื่อยยุ่ยแล้วก็ขาดง่ายนั่นเองนะครับการสร้างธนบัตรฉบับละ 20 บาท ซึ่งเป็นแบบพอลิเมอร์นี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อแก้ปัญหาในจุดนั้นและนะครับเพื่อเป็นการประหยัดนะครับงบประมาณของแผ่นดินหรือลดภาษีในการสร้างแบงค์20 บาทออกมาด้วยนั่นเอง นี่คือธนบัตรฉบับละ 20 บาทที่เราคุ้นชินกันดี ปัจจุบันเราก็ใช้ธนบัตรฉบับละ 20 บาทแบบนี้แหละครับในระบบในการแลกนะครับในการทอนเงินนะครับในการไปซื้อของนะครับในเซเว่นหรืออะไรก็ตามนะครับก็ชำระหนี้ได้เนาะตามกฎหมายนะครับผม มาดูครับว่าทำไมแบงค์นี้ถึงมีราคานะครับถ้าดูด้านนี้ไม่รู้หรอกใช่ไหมนะครับ ด้านนี้ก็ปกติเนาะนะครับไม่ได้มีความพิเศษอะไรแบงค์ที่ทำให้นะครับที่ทำให้แบงค์นี้นะครับ3แบงค์นี้ฉบับนี้ผ่านใช้เนี่ยนะครับเก่าๆนะครับยับๆเนี่ยมีราคานะครับเพราะอะไรครับมาดูครับตรงเลขเหมือนเดิมครับ ถ้าเลขไม่ตรงกันนะครับมีราคารับซื้อทันทีนะครับดูครับ เลขไทยกับเลขอาราบิกไม่ตรงกันง่ายๆครับง่ายๆเองครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยด้านบนเป็นอะไรครับ764ครับด้านข้างเป็นอะไรครับ714เห็นไหมครับเลขอาราบิกด้านบนกับด้านข้างไม่ตรงกันนะครับตรงหลักแสนใช่ไหมครับหลักแสนด้านบนเป็นเลข6หลักแสนด้านล่างเป็นเลขอะไรครับเป็นเลข1ครับแค่นี้ครับขายได้แล้วครับสังเกตให้ดีนะครับเวลาไปซื้อของครับผม แล้วก็แบงค์นี้ครับแบงค์นี้เหมือนกันครับแบงค์นี้นะครับจะมีความพิเศษเข้ามาอีกนะครับก็คือจะเป็นหมวดนะครับหมวดเสริม วงการเขาเรียกว่านะครับหมวด0พอพานนะครับด้านขวาเป็น 0S ใช่ไหมครับแล้วก็นะครับเลขไม่ตรงกันด้วยนะครับหลักล้านครับหลักล้านไม่ตรงกันนะด้านบนนะครับด้านบนนะครับเป็นเลข0ใช่ไหมนะครับด้านข้างเป็นเลข1เห็นไหมครับว่าเลข1กับเลข0นั้นครับไม่เหมือนกันแทนที่จะต้องเป็น176ถูกต้องไหมครับแต่เป็น076นะครับ ดังนั้นครับแบงค์ฉบับนี้จึงมีราคานะครับซื้อขายในวงการนั่นเองนะครับถัดมาครับอีกฉบับหนึ่งนะครับก็คือ มาดูหมวด 9A ครับหมวด 9A ด้านบนนะครับเลขไทยเป็นเลข512ถูกต้องไหมครับเลขบนนะครับข้างบน512ด้านข้างเป็นอะไรครับ912เห็นไหมครับว่า 512 กับ 912 เนี่ยนะครับ เป็นเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเลขนะครับ หลักล้านไม่เหมือนกันหรือไม่ตรงกันแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ธนบัตรฉบับละ 20 บาทแบบพอลิเมอร์เนี่ยนะครับ 3 ฉบับแบบนี้มีราคาซื้อขายในวงการทันที แม้จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานเห็นไหมครับ มีรอยพับรอยงอแบบนี้ก็มีราคาซื้อขายกันได้นะครับ หลักร้อยไปถึงหลักพันครับ แล้วแต่สภาพนะครับ ใครมีแบงค์20 แบบพอลิเมอร์เลขไม่ตรงกันนะครับ หรือจะเป็นแบงค์กระดาษก็ได้ครับที่เลขไม่ตรงกัน แค่ท่านสังเกตจุดนะครับ จุดที่เป็นเลขไทยกับเลขอาราบิก หากเลขด้านบนกับด้านข้างไม่ตรงกันนะครับ อย่าลืมติดต่อมาขายกับผมได้เลยนะครับ